ยอกยอกยอกเออฟานฟาน ฟานเอวเบิ่งเอวเบิ่งเอว เฮ้ มวนอยู่ผู้เดียวเหมือนหมู ม่วนน่ะ ม่วนน่ะ เจ้าภาพเพิ่นม่วนหลายเจ้าภาพ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับว่าเสียวหนูไปขวบ่มีหดหนูจักโด
ครับหนูอยู่นี่วะนะว่าไปเรื่อย
เป็นตาตุ่มแปดน้ำบ่เปื่อยแต่เนาะ
ๆน้ำน้ำบ่เปื่อย
โอ้ยเนาะ
น้ำเขียว
บอกไปตาเปลืองฟืน
ท่านไม่บก
อีหยังเดี๋ยวนี้ ปาโถเห็นเฟืองธรรมชาติพี่น้อง กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องฝ่ายที่เคารพรักทุกคนทุกคนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ วันนี้พระพี่พระน้องมาเบิ่งรถดูดเขาพี่น้อง มันดูดสิเลี้ยวอะละ ถ้าจะสิมาแบกที่บัดนี้ เอามาเผามา
ครับครับไปแล้วครับ
โอ้ฮ้อนปะ
ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อนมันเป็นเรื่องปกติ
ครับผม
มันบ่แม่นแต่ฮ้อนมื้อนี้ดอกมันฮ้อนมาแต่ดนละ
จ้าจ้าจ้า
บอกไปเรื่อยๆ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ย พี่นี่น้ำหลายเนาะ
น้ำหลายแห้งนั่น
ขนาดเกี่ยวเข่าแล้วก็ยังน้ำหลายเด้ โอ้ โอ้มือหนึ่งตัวนี้
ฮ้อนแดดครับพี่น้องฮ้อนแดด
ฮ้อนแดด
ฮ้อนแดด
แดดมันฮ้อนมันเรื่องปกติมันบ่แม่นฮ้อนแต่มื้อนี้มันฮ้อนมาแต่ดนแล้ว
ครับผม
บอกไปเรื่อยๆโอเคได้หนูบ่พี่นี่
บ่ครับ
บ่มีหนูเลย
ครับเงียบกริบปีนี้
บ่ได้ขัวเลยเนาะ ยังไงไปยังอีหยังไหนอีหยังนั่น มันคือ
น้ำเยี่ยว
ฮะ
น้ำเยี่ยว
เยี่ยวหยัง
เยี่ยวงัว
เว้าไปเรื่อยๆ
เติมพลัง
โอ้ เหลือจากงานนี่
งานเดียว
เหลืองานนี้งานเดียว
นี่แหละสิเฮ็ดพันมัน
คืออยู่ งามพี่นี่เขางามพี่ นี่ครับ สวัสดีครับ มาด้นละบ่มาด้นละบ่
โดนแล้วโดนแล้ว
ได้แบกจักสอบยัง เฮ้ย แท้ของแท้ นี่แหละครับพี่น้องเป็นวิถีชาวนาตอนนี้เขาราคาโลละประมาณ เจ็ดแปด บาทพี่น้อง เขาเกี่ยวแล้วใหม่ๆนี่แหละ แต่ว่าราคาปุ๋ยตก สอบละแปดร้อย เก้าร้อยจังได๋ก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดจังไดได้ เฮ็ดว่าจังไดเนาะเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง แล้ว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  อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเขาไปนับกระสอบกันเนาะครับพี่น้องเนี่ยนาสิบ่ฮอดสองไร่เดี๋ยวเขามานับว่ามันสิได้จักสอบเนาะ ไป ว่าเสียวหนูไปขวบ่มีหัวหนูจักโดฮะ
นี่หนู
ว้าย
ครับหนูอยู่นี่วะนะว่าไปเรื่อย
โอ้ยเป็นตาตุ่มแปดน้ำบ่เปื่อยแต่เนาะ
ๆน้ำน้ำก็บ่เปื่อย
โอ้ยเนาะ
น้ำเขียว
บอกไปตาเปลืองฟืน
ท่านไม่บก
แต่จักสอบนับเบิ้งนับเบิ้ง ได้พอลอยบ่
ขาดขาดอยู่ขาดร้อยเมตรสิบ
ฮะ
ขาดเจ็ดสิบสองร้อย
กายจะเจ็ดสิบ มันหน่อยเนาะเฮากับเอาขึ้นรถเกี่ยวไปเลย
ไม่ถึงสองไร่ได้ยี่สิบเก้าศอก
ยี่สิบเก้าป๊อดเดี๋ยวหลายแห่งพี่น้อง
เพราะว่าเขาเอากระสอบมาสามสิบมันเหลือกระสอบเดียวเลย
เมื่อยบ่พี่น้องเมื่อยบ่
บ่เมื่อยครับ
อ่าสู้สู้ ข่อยบอกแล้วว่าเจ้าตั้งใจเรียน
คอยผู้จัดการหน้าคอยแบกกระสอบ
เป็นยังไงมาเป็นเศร้าหน้าบัดนี้
เรียบร้อย
โลจักบาท
รถเจ็ดบาท
ปุ๋ยล่ะปุ๋ยปุ๋ยสอบจักบาท
สอบสามร้อย ปุ๋ยกระสอบแปดร้อยกว่าบาท
ขายมื้อนี้สิพอได้ปุ๋ยจักกระสอบบ่ละเงิดพี่น้องเอ้ยสู้ๆบ่เฮ็ดกับจักสิเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดหยังอ่ะ อีหยังเดี๋ยวนี้ ปาโธเฮ็ดเฟืองธรรมชาติพี่น้อง
ค่อยเสื่อม
อ่าเก็บเก็บเก็บเอ้ยคือหมานแท้คนดวงดี
เมื่อกี้ก็พ่อเห็น
เออ
มันอยู่ไหนวะ
เว้ยมาส่องมาส่องตั้งด้นบ่เห็น
เด็กสองอยู่ว่ะเฮ็ดเฟืองเด้อเฮ็ดเฟืองเด้อ
อืมสองดอกพี่น้องเอ้ยต้มสดน้ำมันฮ้อนกินหมดกลุ่มเฮานี่ล่ะ
บ่บ่เบิดเนาะ
บ่หมดเอีย
น้ำมันสดกัน
ว่าไปเรื่อยๆ
มาเก็บได้อยู่พุ่นน่ะ
สองดอก
เปิดหน้านะฮะ อิหยังสองดอก ฟังกันเด้อพอบานมื้อแรกเขาบอกใบเจ้าเลยเด้อ สองดอกเขาว่า เอาพี่น้องนี่ก็เกี่ยวแล้วแล้วเนาะ
แล้วแล้วได้สองดอก
ได้เฮ็ดสองดอกพร้อม เฮ็ดเฟืองไปเอาในกองเฟือง
น้ำเจ้าเขาสิเกี่ยวข้าวเหนียวเด้
ข้าวเหนียวมีอยู่น่ะ
มีอยู่ที่งานหนึ่งหน้าวัดนี่แล้วนี่ตากนี่แล้วไปเกี่ยวข้าวเหนียว
อ๋อไปเกี่ยวมือบ่
เกี่ยวมือติ
เออเอามือเกี่ยว เกี่ยวแล้วแล้วทุบเอาก็ได้ตัวบ่กี่คน จ้างหมู่มาทุบเอาหมดเบี้ยไปเจ็ดแปดลังเอง มันสิคุ้มบ่ล่ะ หลังจากที่เกี่ยวแล้วก็ขนขึ้นมาสิไปสู่ลานตากต่อไปนะครับผมตากประมาณสองแดดสองถึงสามแดด ก็สิกู้ขึ้นเล่า โอ้ใครแน่แต่ไอ้ไก่กูนี่ล่ะ
ครับครับผม
แต่บ่มีเหล้าบ่แล้วเด้นี่
ใช่จ๋าใช่จ๋า
โอ้ สู้ๆซอยๆ
ขาดเท่าไรยังสองร้อย
ขาดอยู่เก้าสิบกว่า ออกไปเรื่อยๆ ไปเงาพี่น้องเปล่า
แล้วคือเราคอม ผมยาผมยา อ่ะที่ได้ใช่ป่ะ ออกไม่ได้หลาย ไปบัตรแค่เลยบ่
ไปไป หลังจากที่เกี่ยวมาแล้วนะครับเราก็มาตากเอื้อนใส่ผ้าขะแยงบ้านเฮานี่แหละ ประมาณสองแดดถึงสามแดด พอแห้งแล้ว ก็สิเก็บขึ้นเล้าต่อไปเนาะครับพี่น้องครับ อ้าวอ้าวอ้าวกู้กู้กู้ เนี่ยทีมงาน มาตรฐานคือเก่าอ่าขอบคุณครับ ฮ้อนบ่มื้อนี้ ฮะ ฮ้อนก็อดเอาตัวใหญ่ล่ะ
บอกไปเรื่อย
มวนพี่น้องจังซี่เราวิถีบ้านเฮา เอาขอขึ้นเล่า ปุ่นนะครับ เอาสู้ๆเขารัฐบาลรับซื้อโลตั้งเจ็ดบาทบ่ได้ปีนี้ นะครับโอ้ยเฝ้าเฮ็ดเฝ้าเอาเงินมาจ่ายครับปวกครับปุ๋ยหมดนี่สิพ่อครับปุ๋ยบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เจ็ดบาทกว่าๆพี่น้องเอ้ยเจ็ดบาทกว่าๆค่าปุ๋ยสอบละเท่าไหร่ก็ เก้าร้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ย กำไรหัวพวบเลย
ห้ำห้ำยังยังยังแพงกว่า
ยังก็
ห้ำ
ห้ำ
แมนครับ
ห้ำยังแพงกว่าข้าว
เครื่องเครื่องเม็ดละแปดบาทครับ
ปาดห้ามนี่เขาไปเลี้ยงหมูบ่
แมน
เอาหมูมันคือได้กินของแพงกว่าคนวะ
แปดบาทครับ
เกลือเกลือกับเกลือแพงกว่าเขา
แปดบาทครับ
ว้าวไปเรื่อยๆ
เครื่องเอติ้นครับแปดบาทครับ
โอ้ตายแล้ว อีหยังที่ผ่านเฒ่าแก่อีหยังที่ผ่านระบบมันแพงหมด อีหยังที่ผ่านชาวนามันถูก
มันเบรกแยกเกียร์สี่สิบสองบาทครับป้ายเข่าสิบสี่บาทครับท่าน
บ่ สิบสี่
ครับผม
เขาราคาเท่าไหร่
แปดบาทเจ็ดบาทครับคือบ่พี่น้อง
อ๋อ ฝ่าเฮ็ดเอาฝ่าเฮ็ดเอาฝ่าขาย เอาสู้ๆเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับผมเอาเขาขึ้นเล่าครับ อ่ะย้อนน้ำย้อนน้ำยอกยอกยอกเออเอ้ยจังซี่ล่ะพี่น้องวิถีบ้านเฮา เอาเขาขึ้นเล่ากับม่วนจังซี่ล่ะเนาะ
แมน
โอ้ อ้าวแต่ผู้ใหญ่ปึ๊บ ยกยก
พัน
บัว บ้านเฮากับม่วนจังซี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย พ่นยอดแม่น้ำพ่นพ่นพ่น พ่นเอวเบิ่งเอวเบิ่งเอว เฮ้อ มวนอยู่ผู้เดียวเหมือนหมู่ ครับหลังจากที่ตากข้าวแล้วก็เอาข้าวขึ้นเล้านะครับผม เนี่ยก่อที่ถุงจังซี่ ก่อจังซี่แล้ว ก็สิแบกขึ้นเล้า ว่าน่ะ ว่าน่ะ เจ้าภาพเพิ่นม่วนหลายเจ้าภาพ
เบิ่งเจ้าภาพเบิ่งเจ้าภาพ
นี่แหละครับเอาข้าวขึ้นเล้า
รวมด้วยช่วยกัน
รวมด้วยช่วยกันคนอีสานบ่ทีมกันครับม่วนทั้งเฮ็ดทั้งม่วนพี่น้องเอ้ย แสดงว่าเต็มกราบแล้วล่ะเบิ่งส่งล่ะ เออ
เจ้าภาพโยนแล้วเนาะ
เออเอาละครับกราบลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ